อ่านนท์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อนุสรณ์ อ่าแห่งการสึนามิปีสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้
รอแล้วรอแล้ว
ด้านนอกหนึ่งถังแล้วก็ด้านในจะอยู่ข้างหลังเมนูคละๆกันนะครับ ก็ลองดูว่าใครกินอะไรได้ไม่ได้นะครับก็ให้เพื่อนที่ติวอันที่เขากินได้
ขอให้แสงวันใหม่ทำให้ใจของเธอ เข้มแข็ง ก็แค่เพียงยังมีรอยยิ้ม เหมือนเดิม ขอให้วันคืนที่โหดร้ายเป็นเรื่องเมื่อวานซืน ยังมีฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้ เหมือนเคยเคียงข้างเธอ อาจไม่ว่าที่โลกฉันใจร้าย แต่เธอจะผ่านมันไป ทุกเรื่องราวมีความหมายขอให้เธอได้จำเอาไว้ เติบโตไปกับมันโตไปด้วยกัน ทุกทุกอย่างคือบทเรียน สอนให้เธอรู้จักโลกนี้ มีร้ายก็ต้องมีดี และเธอ ยังมีฉัน
เรียบร้อยค่ะ
ขอให้เพียงแค่สิ่งเล็กน้อย ทำให้มีรอยยิ้มง่ายได้ ไม่คาดหวัง อะไร แต่เป็นวัน ที่แส
เช่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ YouTube อ่าครั้งแรกแต่ว่า
น่าจะไม่มีครั้งต่อไป
ผมอยู่ กระเต็นไม่มา กระเต็นป่วยเป็นโควิด
อ้าว คอนเทนต์ใหม่ในวันนี้ คอนเทนต์ใหม่ในวันนี้ อันนี้เรายังรอดชีวิตกันอยู่นะคะ เราจะมาลุ้นกันว่า เป็นดอกจำปา
ทุกทุกอย่างคือบทเรียน สอนให้เธอรู้จักโลกนี้ ร้ายก็ต้องมีดี และเธอ ยังมีฉัน
You don't, if it's not on?
โหคุณผู้ชมคะน้องทีนทำงานค่ะ
เป็นคนขยันทำมาหากินค่ะ
แต่ถ้าไม่มีกล้องไม่ทำนะคะ
อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมยุคของลอร์ดแปมนะคะ เขาดีไซน์ขึ้นมาด้วยผิวหนังชั้นดีของพื้นไม้สักป่า
<laughs> ถึงช่วงพูดไปเรื่อยอีกแล้ว พี่แปมวันนี้พี่แปมทำงานอะไรมาบ้างแล้วคะ
ตอนเช้าก็ตื่นมาประชุมครับกับทาง ซี อี โอ ที่ฮาวาย
คุณผู้ชมคะมันเป็นภาพที่เห็นยากมากนะคะ ที่น้องเขาจะลุกออกมาจากเตียงแล้วมาทำงานในวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกง่วงมากเลยครับ อยากกลับไปนอนมากเลยครับ แต่อากาศมันร้อนเกินไปนอนไม่ได้
ห้องก็ไม่มีแอร์ด้วยนะคะ
ร้อนมาก
ใช่ สวัสดีค่ะ
วิดีโอ
วิดีโอค่ะ
เดี๋ยวก็ยืนแบบ งานก็แบบนี้
เออเออเออ ไปปอทำงานแล้วนะคะทุกคน
ใช่เหรอ
นะคะ ทีมคุณชัชชาติมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ได้ลงพื้นที่แค่กทมนะคะ พังงาเขาก็ถึงค่ะ ปัดฝุ่นยังไงให้ดูสวยคะเนี่ย ใครสวยหันมา โอ้โห ไม่มีคนอ๋อนี่ไงหันมาแล้วหนึ่งคน บ้างคะ คุณเป็นพันธุ์บ้างคะ
สวัสดีค่ะ เตรียมพร้อมมาก เอาชุดอันนี้มาด้วยนะคะเพื่อกันฝุ่นค่ะ
สุดยอดมาก
แฟชั่นการทำงาน
เลิศที่สุด
แพ้ ชาคาราไม
ฉันมีของขวัญ
อันนี้เล็กสุดครับ
การได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกยังไงบ้างคะ
เธอเธอรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก็ดีใจ
เธอดีใจยังไงอ่ะ
ดีใจดีใจดีใจมากๆเลย
ได้แค่นี้เหรอ
เอากล้องได้เหรอ
บังเอิญพบเธอเพลงรัก เปิดเอาไว้ในเรดิโอ ที่เธอชอบฟัง
เทปจำเป็นต้องสวยขนาดนี้ปะคะ
บังเอิญพบเธอวันนั้น เธอรู้ไหม ไม่บังเอิญที่ได้พบกัน
ขอเสียงเลยค่ะ เออดึงดาวค่ะดึงดาว โอ้เจนนี่สวยจังเลยค่ะขนาดไม่เห็นหน้านะคะเนี่ย ย่ออีกค่ะ เอาละค่ะ เราต้องความแก่ทะลุกล้อง ดีกัน เออ
งานประณีตเป็นงานของเรา
พี่แบมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้จะยากนิดหนึ่งเพราะว่าแบบด้วยอากาศที่มันค่อนข้างร้อนแล้วแบบ อุปกรณ์ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่แต่ว่า ไม่เป็นไรเราเราพยายามเพื่อน้อง
เราทำอะไร
ๆ ทาสีดิ งาน ทาสีทิปเลยนะ
เหนื่อย
พี่
แต่เรา
พอเถอะ
เราต้องพึ่งพาเพื่อนบ้านของเรา
Oh, how's it like, Zach?
It's so hard all the time. My whole body hurts.
Wow.
I have to make my own food, sleep on the ground all, all day, barely have enough water.
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Imagine เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาสีกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่ใช่พี่โอวิทยาปะคะเนี่ย
ใช่ครับ ชื่อไบโอ เรียนไบโอ ชอบไบโอครับ
การทรงสถิตของพระองค์ไม่ณที่นี้และพระเจ้าลูกของพระองค์พระเจ้า
ถ้าเรียนถ้าเรียนหมอก็จบปีหกแล้วทำงานแล้วอ่ะว่าที่ประชุมเนี่ยเรื่องของผม
ที่เขาจะได้รับพระพรจาก
ตอนนี้กำลังงงครับ งงมากเลยครับตอนนี้มันเห็นคนเดียวว่า
ก็ได้นะคะ
เดี๋ยว
ใครเลือกคอนเสิร์ตยกมือขึ้น เราไปสนุกด้วยกัน ใครเลือกคอนเสิร์ตยกมือขึ้น
Action ตามมาเร็วตามมาเร็วอุ้ยพี่แป๊บหน้าผากหน้าผาก
คงไม่ลวง
โอ้พี่ภูเท่จังเลยค่ะ
ที่บอกเธอไป เธอไม่ต้องห่วง ให้มันเป็นไป แล้วทุกๆอย่าง จะผ่านเธอไป
วิดีโอ เฟียว พี่แปมคะวันนี้เราทำอะไรกันคะ
ให้เธอลองปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องห่วงฉันจะเข้าใจ
หนึ่งสองไป
เธอไม่ต้อง
<laughs>
อาจจะเป็นแค่น้ำตา ที่เธอ
น้องคนนั้นเขากินไม่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ให้เธอปล่อยมันไว้
บาทมีหน้าที่แต่ละคนสามารถเลือกได้ว่าตัวเองจะทำอะไร
เพียงแค่เธอต้องการ จะไปหา โอ้เธอคงไปคงไม่มีประโยชน์
ความ flexible ในการใช้ชีวิตประมาณ ไม่มีใครเลยที่ทำในส่วนไหนบกพร่อง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ flexible หมายบอกว่า
ให้เธอลองปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องห่วงฉันจะเข้าใจ เธอไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องห่วง
ก็คือมอบเวลาในการท่องเที่ยว ไลโอใช้แน่ใช้ดี แล้วคุณจะรู้ว่าในวันที่คุณไม่มีของ คุณต้องการไลโอ
ไลโอขายไม่ออกแล้วอ่ะ
สะพานเหล็กนี้สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ แต่ว่าสะพานนี้มันถูกสร้างมาจากเหล็กที่จะมาจากเรือขุดแร่เนาะแสดงว่า มันก็สะท้อนให้เห็นว่าก่อนหน้าปี สองพันห้าร้อยแปด ก็กิจการการขุดแร่ในเมืองพังงาเป็นที่เฟื่องฟูมากครับ ได้แค่นี้แหละ
โอ้โห คุณ เอ็ม ซี
ยากเย็นเพียงใด ที่อยู่ข้างๆเธอ อยากบอกให้เธอรู้
ยินดีต้อนรับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โอทาวในจังหวัดพังงาค่ะ
ฝนตกทั้งวันเลย
หลังจากที่เราแบบนั่งรอฝนมาเป็นเวลา สาม ชั่วโมงเศษ เราก็ได้ลงพื้นที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบๆที่โอทาวนี้นะคะ ว่ามันเก่าจริงหรือไม่หรือว่ามีประวัติมายังไง ต้องทำเขียนนะ
อันนั้นสิงโตพี่แบม ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่บน
ฉันเองจะรับเธอเอาไว้
โอ้เก่านี่หว่า
ให้เธอลองปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องห่วงฉันจะเข้าใจ เธอไม่ต้องห่วง ฉันเองจะขอเธอได้ไหม ให้เธอลองปล่อยให้มันเป็นไป
ไม้แขวนสีเขียวเอามาแจก
แม้มันจะยากเย็นเพียงใด จะอยู่ข้างๆเธอ อยากจะบอกให้เธอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเอ้ยไอ้บอสโดนบัง เจมี่เสนอหน้าให้โดนไฟหน่อย โอเค บึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราถึงภูเก็ตกันแล้วนะคะ
ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ แล้วเหรอ
สวยมากสวยมากสวยมากตึงสองชั้น
ว้าว ค่ะ อันนี้บล็อกตามติดชีวิตพี่เสก
Welcome to our home, place of many beds. Here we will be rejuvenated.
ประทับใจไหมคะ
เตียงนุ่มดีฮะ สบายมากเลย
ประทับใจนะ
เด้งดึง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ความงามของสายรุ้ง ถักทอ หยิบก้อนเมฆเป็นของขวัญ และรอเวลาดีๆที่ฉันจะมอบให้หยดความงามจากน้ำค้างใส่จักรวาลที่ว่างเปล่า เรียงร้อยคำจากหมู่ดาว ให้มันเป็นคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ
เกิดอะไรขึ้น You won't kill this love. Let's kill this.
Megastar. Yeah. Told you Saint Paul high scored it.
อะไร
All right. So once you once you
แต่ข้างล่างถ้าเราเพิ่มพื้นที่มันก็ เก็บตะวันที่ทอแสง ลมละเลงในตอนบ่าย เอามาให้เธอได้ผ่อนคลาย ให้กลายเป็นวันสบายที่ฉันได้เคียงข้างเดินทางไปบนดวงจันทร์ จะเอาความฝันเธอไปส่ง และไปด้วยใจที่มั่นคง หวังให้มีสักวันที่ฝันของเธอเป็นจริง ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิน คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ Baby happy birthday Baby happy birthday Baby happy birthday no no no
โคตรเก่าเลย
ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ
เฮ้ยมันหนักทางนี้ขยับทางนี้หน่อย
กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอ ก้าวเดิน คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ Baby happy birthday ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ ให้กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิ
โอ้ ย หล่ออ้าวไม่ใช่ผมเหรอ
น คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ เก็บตะวันที่ทอแสง ลมแรงๆในตอนบ่าย เอามาให้เธอได้ผ่อนคลาย ให้กลายเป็นวันสบายที่ฉันได้เคียงข้างเดินทางไปบนดวงจันทร์ จะเอาความฝันเธอไปส่ง และไปด้วยใจที่มั่นคง
คลาสสิก
หวังให้มีสักวันที่ฝันของเธอเป็นจริง
ไม่รู้ เอาสิ
ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ
โอ้โหหมายถึงพี่นนท์นะคะ
กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิน คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ Baby happy birthday
รอยไม้พี่บูน
birthday Baby happy birthday no no no
ได้ได้เลย เนี่ยปลาตีเนี่ยน้องใหญ่
เดี๋ยวแล้ว เทวดา
เพราะว่า
ก็เลยต้องทำงาน
อายเลย อุ้ยรับแล้วหล่อเลยอ่ะ
ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิน คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ
มีหลักฐานค่ะ นี่ค่ะผู้ก่อเหตุ
Baby happy birthday ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ ให้กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิน คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ
ถ้าเกิดรับแล้วเผื่อ
เก็บตะวันที่ทอแสง ลมแรงๆในตอนบ่าย
เรามาลุ้นกันนะคะ
เอามาให้เธอได้ผ่อนคลาย
จะทำได้ไหม
ให้กลายเป็นวันสบายที่ฉันได้เคียงข้างเดินทางไปบนดวงจันทร์
ทำได้หรือเปล่า
จะเอาความฝันเธอไปส่ง และไปด้วยใจที่มั่นคง
อุ้ย
หวังให้มีสักวันที่ฝันของเธอเป็นจริง
เจมี่คะ ไม่คิดสั้นนะคะ
ให้ทุก ความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิน คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ
สู้ชีวิตมากค่ะทริปนี้
Baby happy birthday
อ่ะต้องการอะไรต้องการอะไร
Baby happy birthday
ขายไม้
Baby happy birthday no no no
ใช่ครับใช่ใช่
พี่พี่ค่ะเพราะว่าหนูว่าหนูอ่ะเป็นนางฟ้าที่สวยมากใจดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบตกสวรรค์ใช่แต่ว่าหนูก็ยัง
มาลาหรืออะไรก็เลยแบบ พาลูกสะใภ้หนีไปเลยอะไรเงี้ย
แค่บอดได้แค่รูปนั้นอะ
สวยสวยสวย เอา รีบหาง
ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ
คุณผู้ชมคะ มันหา
เย่
กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิ
ค่ะ สองสามหนึ่ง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 สองสามรู้ไหมว่าเป็นวิดีโออ่ะ
น คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ Baby happy birthday ให้ทุกความสดใสในโลกใบนี้ไปเป็นของเธอ ให้กลายเป็นพลังให้หัวใจเธอก้าวเดิน
นี่นะคะมีคนทำกันบ้านมา
คือคำอวยพรจากฉันที่มอบให้เธอ
ค้างไว้นะคะ See you in Bangkok เจอกัน ยินดีมากๆ Action ทำไมมันดูจางๆวะ